สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับจอยเช่นเคยใน Blue Society นะคะ วันนี้จอยจะพาคุณผู้ชมมานั่งชิลๆกับบรรยากาศดีๆนะคะ ที่ร้านกาแฟนะคะ อยู่แถวแถวทาวน์อินทาวน์ค่ะ ร้านนี้นะคะเขาได้ขึ้นชื่อเลยนะคะ ว่าเป็นร้านกาแฟที่บรรยากาศดีที่สุดในบริเวณย่านนี้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นัดเจ้าของร้านไว้ข้างในด้วยค่ะ วันนี้จะมีกาแฟอะไรอร่อยๆให้ทานบ้าง รวมถึงจะมีขนมอะไรให้ชิมกันบ้าง ตามเข้าไปข้างในเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะจอยก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านเรียบร้อย สวัสดีค่ะพี่เอ็ม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ
ชื่อเอ็มครับ เป็นเจ้าของร้านร่มไม้ไออุ่นครับ ตรงทาวินทาวน์ครับผม
คิดยังไงคะ ถึงมีไอเดียที่อยากจะเปิดร้านกาแฟที่เป็นร้านกาแฟที่มันดูเป็นแบบ เหมือนร้านอาหารนะถ้าคนแบบผ่านไม่รู้อาจจะแบบเหมือนร้านอาหารเหมือนร้านนั่งทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันมี story เกิดที่ว่า
ค่ะ
ผมมาเรียนเทคแต่ก่อนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราจะชอบคิดงานร้านกาแฟ
อืมค่ะ
แต่ห้องร้านกาแฟก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แบบอึดอัดทั้งไม่มี
ค่ะค่ะ
Wi-Fi ใช้ไม่มีไฟใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม
พอดีว่าเป็นที่ของที่บ้านอยู่แล้ว
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วเราก็อยากเก็บธรรมชาติไว้ทุกอย่างที่เห็นเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยของเดิมหมดเลย
อ๋อของเดิมอยู่แล้วค่ะ
ใช่ใช่ก็
ร้านกาแฟของเราเนี่ยมีคอนเซปต์หรือมีกาแฟที่แตกต่างจากร้านอื่นยังไงบ้างคะพี่เอ็ม
ของที่นี่จะเข้มแล้วแบบ หอมเข้มอะครับ
ค่ะ
ผมไม่ชอบกาแฟอ่อนๆใช่
ฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องให้พี่เอ็มเตรียมกาแฟแบบเด็ดๆรวมถึงที่นี่ก็จะมีขน
ครับ นมเค้กครับ
มเค้กอร่อยๆด้วยยังไงคุณผู้ชมรอสักครู่นะคะ
ครับ ได้ครับ
มาเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ที่พี่เอ็มจัดให้มีอะไรบ้างคะ
ครับ แก้วตรงนี้ก็เป็นลาเต้ร้อนครับ
ค่ะ
ก็เป็นกาแฟแล้วก็มีนมเยอะ
อืม เข้มแต่ว่า
จะได้นมตกลงมาให้มันอ่อน
จะได้นมใช่ใช่จะไม่ได้เข้มจนถึงกับขมเลยทีเดียวนะคะค่ะ
ลงมา ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นคาปูชิโน่เย็น
ค่ะก็คือเป็น
ก็ เป็น
ใส่นมเหมือนกัน
ใส่นมเหมือนกันใช่ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครอยากกินเข้มๆก็จะมีอีกตัวหนึ่งอันนี้คือทานได้ทั่วไป
อืม อันนี้ก็คือไม่ต้องเติมอะไรแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่
พอดีเลยนะคะหวานมัน ต่อไปอันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นกาแฟเอกลักษณ์ของร้านเพราะเป็นสูตร
อันนี้เป็น signature เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคาราเมลมอลต์ frappe ครับ
หอมค่ะแล้วก็
ได้กลิ่นกาแฟครบ
ได้กลิ่นกาแฟใช่ใช่
ใช่ความหอมของคาราเมล
ใช่อันนี้อร่อยมากเลยนะคะเอามาถึงขนมกันบ้างค่ะพี่เอ็มค่ะวันนี้ขนมที่พี่เอ็มมาให้จอยชิมนี่มีอะไรกันบ้างคะ
ครับผม เอาตัวสตรอเบอรี่เคปเค้ก
เครปเค้กนั่นเองนะคะอันนี้
ใช่ครับ
รสชาติก็ พอดีนะคะคือขนมไม่ควรจะหวานมากเพราะว่ากาแฟค่อนข้างเข้มใช่ไหมคะก็คือ
ครับผม
สั่งมาทานคู่กันก็เข้ากันเพราะว่าตัวซอสมันก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึง
ครับผม
ละค่ะต่อไปค่ะ
อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตคือเนื้อเราทำจากช็อกโกแลตใช่ไหมครับก็จะมีทั้งแยมสตรอเบอรี่อยู่ตรงใช่ครับแล้วก็จะมีตัวท็อปปิ้งเป็น
ค่ะ สตรอเบอรี่ด้วย รสเข้มๆของช็อกโกแลตใช่ไหมคะตัดกับ
อีกอารมณ์หนึ่งที่ไม่ต้องการที่อะไรที่มันหวานมากนะ
ก็คือตัดกับแยมสตรอเบอรี่ข้างล่างแต่ว่าตัวที่น่าสนใจแล้วจอยจ้องมาตั้งแต่แรกเลยก็คือตัวนี้ค่ะเกิดอะไรขึ้นคะอันนี้คืออะไรคะพี่เอ็มคะ
อันนี้เรียกช็อกโกแลตครับก็จะมีทั้งครีมช็อกโกแลตมีทั้ง
ค่ะ ค่ะ มีหลายชั้นมากค่ะนี่นะคะมันเป็นเหมือนแบบ
ขนมใช่ครับ
layer มีหลายชั้นนะคะ
เข้มข้นหน่อย
เข้มข้นมาก
เข้มข้นหน่อย
ต้องบอกว่าใครที่ชอบทานช็อกโกแลตจะต้องชอบตัวนี้มากพี่เอ็มค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาร้านพี่เอ็มนี่เดินทางมาเส้นไหนถึงจะสะดวกแล้วก็ใกล้อะคะ
เข้าทางเลียบทางด่วนเลยครับมาทางโรงเรียนบดินทร์เดชา
ค่ะ ค่ะ
เจอก่อนถึงโรงเรียนบดินทร์เดชาก็จะเจอแล้วล่ะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอ็มมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณร้านร่มไม้ไออุ่นแบบนี้ด้วยนะคะที่ให้
ขอบคุณครับ ครับ
Blue Society มาชิมกาแฟแล้วก็เค้กอร่อยๆด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้จอยขอตัวไปเคลียร์ที่เหลือบนโต๊ะก่อนนะคะสัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชิมอะไรอร่อยๆที่ไหนติดตามได้ใน Blue Society ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ